สวัสดีค่ะทุกคน ภารกิจของแพรในวันนี้ก็คือ จะไปตามหากำลังพลคนสุดท้ายของกองพันสวนสนามค่ะ แต่จะเป็นใครกันนั้น เอ๊ะ แพรว่าแพรเจอแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องเขากันเลยค่ะ
น้องเก่งคะอย่างน้องเก่งนี่อยู่แถวประมาณแถวที่เท่าไหร่คะ
ผมอยู่แถวสุดท้ายเลยครับ จริงๆความความเป๊ะหรือว่าความแข็งแรงเนี่ย ต้องได้มาตรฐานเหมือนกันหมดแต่ว่าเราจะเน้นแบ่งเป็นถ้าอย่างผมเนี่ยอยู่หลังสุด ก็จะเน้นการฟันแขนไปด้านหลัง
ค่ะ
ให้ให้แนวเนี่ยเท่ากันองศามือเท่ากัน ความแข็งแรงเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นแถวสุดท้ายของกองพันก็จะเน้นเน้นไปที่การฟันแขนครับผมถ้าอย่างอย่างแถวหน้าจะเป็นเน้นเน้นที่การเตะขาครับเตะขาเตะเท้าให้ได้แนวเดียวกัน
อืม
แนวขาเท่ากัน
อ๋อ
คืออันนี้คือบังคับผ่าครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับเขา
บังคับข่าวเหรอ
ใช่ครับ คือเราเราจะผ่าเขาเรียกว่าตรงอ่ากระดูกงูตรงนี้ออก
ค่ะ
ครับ เพื่อจริงๆ เวลาเดินสวนสนามเนี่ย เราเตะขาไปเนี่ย เราจะต้องงุ้มปลายเท้า คือถ้าถ้าเรามีตรงกระดูกงูตรงเนี้ย มันทำให้ยากต่อการงุ้มปลายเท้าครับ เท้ามันจะงุ้มยาก ใช่เขาก็เลยต้องตัดออกกัน เนี่ยครับของทหารเรือก็ตัดเหมือนกัน
ตัดเหมือนกันนะ
เฮ้ยเหมือนกันโอ้ย
ใช่ครับ
ตัดเหมือนกันนะ
คือทุกคนตัดเหมือนกันหมด
งานสวนสนามที่
ใช่ครับ